เฮ้ยแก เห็นว่าโรงเรียนมีตู้อบพลังงานแสงอาทิตย์ใช่ปะ
ใช่ แต่ไม่รู้มันทำอะไรได้บ้างนะ
พวกหมูแดดเดียวอย่างงี้ปะกล้วยอบอะไรอย่างเงี้ย
ไม่รู้สิแล้วมันสามารถวัดความชื้นกับวัดอุณหภูมิได้ไหมอะ
งั้นเราลองมาทำกันดูดีไหม น่าสนใจนะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวปัทมาบุตรดี
สวัสดีครับ ผมนายธีรพัฒน์รุ่งพันธ์พวกเราจากโรงเรียนวงทองวิทยา วันนี้พวกเราจะมานำเสนอโครงงานซอฟต์แวร์สนับสนุนตู้อบพลังงานแสงอาทิตย์ครับ
สำหรับปัญหาที่ทำให้ริเริ่มโครงงานนี้ขึ้นมานะคะ เนื่องจากจังหวัดนครปฐมของเรานะคะ มีการเลี้ยงหมูเป็นจำนวนมาก โดยเฉพาะแถบอำเภอบางเลนและดอนตูม เราจึงสามารถเห็นได้ตามทั่วไปนะคะว่ามีการทำหมูแดดเดียว ซึ่งโรงเรียนเรานะคะ มีตู้อบพลังงานแสงอาทิตย์ เราจึงริเริ่มนะคะ มีแนวคิดที่อยากจะทำซอฟต์แวร์สนับสนุนตู้อบพลังงานแสงอาทิตย์นะคะ โดยมีการประดิษฐ์เครื่องวัดความชื้นนะคะ เพื่อวัดความชื้นของหมูหรือสิ่งต่างๆที่เราอบในตู้อบได้ค่ะ สำหรับการรวบรวมข้อมูลนะคะ พวกเรารวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับการวัดความชื้น วิธีการออกแบบซอฟต์แวร์ และการออกแบบเชิงวิศวกรรมค่ะ เพื่อให้มีข้อมูลมากเพียงพอสำหรับการทำโครงงานค่ะ ขั้นตอนการออกแบบและวิธีการแก้ปัญหานะคะ หลังจากที่พวกเราทราบถึงความต้องการแล้วนะคะ เราก็จะเขียนแผนผังออกมา เพื่อเป็นการวางแผนการทำงาน ออกแบบระบบสนับสนุนซอฟต์แวร์จากโปรแกรม Arduino นะคะ และหากเราเจอข้อผิดพลาด เราก็จะนำข้อผิดพลาดเหล่านั้นมาปรับปรุง เพื่อพัฒนาซอฟต์แวร์ต่อไปค่ะ
ขั้นตอนการวางแผนเราได้เริ่มจากการปรึกษาอาจารย์ที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับการออกแบบซอฟต์แวร์ ซึ่งเมื่อได้ข้อแนะนำจากอาจารย์แล้วเราได้มาเริ่มทำด้วยโปรแกรม Arduino ขั้นตอนการทดลองและประเมินผล พวกเราได้ทดลองโดยนำระบบ สนับสนุนตู้อบพลังงานแสงอาทิตย์มาใช้จริง โดยดูว่าตู้ระบบนั้นสามารถวัดความชื้น อุณหภูมิ หรือเปิดปิดไฟผ่านโทรศัพท์มือถือได้ตลอดเวลาหรือไม่ และ จะดูว่าเมื่อตั้งค่ากันที่กำหนดไว้ ระบบสามารถแจ้งเตือนเข้าไปในไลน์ได้หรือไม่ ขั้นตอนการนำเสนอวิธีการแก้ปัญหา พวกเราได้พบเจอปัญหาในการทำโครงงาน และได้นำปัญหานั้นมาคิดแก้ไขเพื่อ นำไปปรับปรุงเพื่อพัฒนาการการทำโครงงานต่อไป ประโยชน์ในการทำโครงงานนี้มีทั้งส่วนตนและส่วนรวม ประโยชน์ส่วนตนมี หนึ่ง เราได้เรียนรู้การใช้โปรแกรม Arduino สอง ได้นำระบบสนับสนุนตู้อบพลังงานแสงอาทิตย์ไปใช้จริง สาม ได้เรียนรู้การแก้ปัญหาตามกระบวนการออกแบบเชิงวิศวกรรม
สำหรับประโยชน์ส่วนรวมนะคะ คือระบบสนับสนุนตู้อบพลังงานแสงอาทิตย์นะคะ สามารถส่งเสริมการประกอบอาชีพได้ค่ะ เช่น การทำหมูแดดเดียว การทำกล้วยอบเป็นต้นค่ะ ขอขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่ยอมสละเวลามารับฟังจนถึงณบัดนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ